ลมแรงมากนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่องธนกรฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตอนเย็นทำการตัดแต่งกิ่งต้นกล้วยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าพอดีใบมันเยอะเหมือนกับเป็นการคายน้ำด้วย เลยทำให้ต้นกล้วยมันเหี่ยวนะครับ ผมก็เลยจะแต่งเอาที่ใบแก่ๆออกไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปตัดแต่งกิ่งต้นกล้วยรอก่อนนะครับ การแต่งกิ่งต้นกล้วยนะครับ ผมก็จะตัดให้แนบกับโคนต้นมาเลยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาฝนตกมาเนี่ยน้ำจะได้ไม่ขังลงไปในใบมันอย่างนี้นะครับ มันจะได้ไม่เป็นโรคนะครับ ผมจะพยายามตัดให้มันแนบเลยนะครับ ตัดประมาณนี้อย่างนี้นะครับ ตัดขึ้นตัดลงก็ได้นะครับ แต่ตัดลงจะง่ายกว่านะครับ ตัดเสร็จปุ๊บเราก็เอาใบไว้ใต้โคนนี่นะครับ ช่วยป้องกันความชื้นนะครับ ไม่ให้มันแห้งจนเกินไป ก็ประมาณต้นนี้ก็ ส่วนต้นนี้ไม่รู้มายังไงครับ ออกลูกออกหลานเร็วมากนะครับ มี4ต้นรวมต้นแม่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ พอดีผมก็ได้ปลูกต้นมะพร้าวไว้ข้างๆด้วยนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวน้ำหอมก็ได้อาศัยร่มเงาของต้นกล้วยนี่นะครับ ลมแรงมากนะครับ การตัดแต่งกิ่งใบกล้วยก็เสร็จแล้วนะครับ กล้วยที่ผมปลูกนี่มีอยู่แค่ 2,000 นะครับ ไอ้กล้วยทางนู้นที่เราเริ่มตัดมาที่แรกเป็นปากช่อง50นะครับ แล้วก็มีกล้วยหอมทอง อยู่แค่กอเดียวนะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ปลูกคู่กันกับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปหน้ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ